เมนูนี้นะคะเราจะทำเมนูเต้าส่วนกะทิสดค่ะ มาดูในส่วนของ ตัวเต้าส่วนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำเปล่าส่วนที่1และส่วนที่2นะคะ น้ำตาลทราย แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง ใบเตย ต้มในน้ำเพื่อให้มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ถั่วทอง ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ บางคนก็เรียกถั่วทองแต่ไม่ใช่ถั่วเหลืองนะ ถั่วเหลืองทำเต้าหู้ไม่ใช่นะ บางคนเรียกถั่วเหลือง ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ วิธีการทำเราก็จะใส่ไว้ในคลิปของเรานะคะ ว่าทำแบบไหนก็คือ เดี๋ยวพูดคร่าวๆนะคะ จะให้ดูคลิปอีกทีนึง ล้างถั่วให้สะอาดนะคะ ล้างถั่วให้สะอาดให้หมดสีเหลืองนะคะ แล้ว ก็เอาไปต้มน้ำเดือดประมาณ5นาที นับจากน้ำเดือดนะคะ ประมาณ5นาที แล้วก็เทน้ำออกไป แล้วก็เอาไปนึ่ง ประมาณ20นาที นะคะ ถั่วก็จะได้แบบนี้ ทิ้งให้เย็นนะคะ ถ้าเราไปทำขณะร้อนๆเนี่ยลองต้มน้ำแป้งเปียกร้อนๆ เราเอาถั่วไปใส่ขณะร้อนเลยเนี่ย ถั่วมันจะเปื่อย มันจะเละ เพราะฉะนั้นถั่วเราต้องทิ้งให้เย็นเลยค่ะ ทำไว้ล่วงหน้าทิ้งให้มันเย็นๆได้เลย ถั่วมันจะได้ไม่นิ่ม เพราะเราต้องการให้เม็ดถั่วเราเป็นเม็ดสวยๆนะคะ น้ำส่วนนี้เราก็จะละลายแป้งไปเลยนะคะ น้ำส่วนที่2นะคะ เราก็จะละลายแป้ง แต่แป้งตัวนี้เนี่ย ใส่ลงไปในน้ำได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นแป้งสาลีอื่นๆ หรือแป้งข้าวเจ้าเนี่ย มันจะไม่ละลายแบบนี้นะ แป้งเท้ายายม่อมมันเป็นเม็ดใช่ไหม เราอยากให้มันละลายง่าย แล้วก็เอาน้ำทยอยใส่มา แล้วก็คนๆนิดนึง มันจะละลายง่ายกว่า แป้งมันสำปะหลังไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะใช้แป้งมันอย่างเดียวได้ไหมก็ได้ แต่แป้งเท้ายายม่อมเนี่ยจะให้มีความหนึบ ความเหนียวหนืดกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกใครจะใช้ แป้งเท้ายายม่อมอย่างเดียวก็ได้ หรือแป้งมันสำปะหลังอย่างเดียวก็ได้ แต่แป้งเท้ายายม่อมผสมเนี่ย หรือแป้งเท้ายายม่อมอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความหนึบนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำให้เดือดกันเลยนะคะ ขณะต้มน้ำนะคะ เราก็ใส่ใบเตยหั่นเป็นท่อนๆไปสัก 2-3 ใบนะคะ น้ำเดือดนะคะ เราก็ตักใบเตยออกเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำแป้งที่เราละลายไว้นะคะ คน มันตกตะกอนอยู่นะคะ แล้วก็รินลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆ มันจะดูเหนียวๆหน่อยนะคะ กวนจนแป้งสุกใสนะคะ เราก็ใส่น้ำตาล กวนไปสักพักเลย มันจะได้เหนียวๆมากๆ พอแป้งสุกใสแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่นะคะ ถ้าชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลด ปริมาณน้ำตาลลง ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ ถ้าต้องการ สีออกน้ำตาลนิดๆนะคะ กลิ่นก็จะหอมคนละอย่างกัน แต่นี้เราต้องการความใสสวยแค่นั้นเอง ถ้าทำทานเองนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายหรือทรายแดงอะค่ะ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลโตนด น้ำตาลอ้อยนะคะ ในสัดส่วนนี้ใครจะเอาไปทำเป็น ลูกเดือย ข้าวบาเล่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ย เดือดสักประมาณ 4-5 นาทีก็ใช้ได้แล้ว ต้องคนตลอดนะคะ ไม่งั้นแป้งก็จะติดที่ก้นหม้อมันจะไหม้นะคะ คนให้ถึงก้นด้วยนะคะ คนไปทางเดียวกันนะคะ แป้งจะได้ไม่คืนตัว มันจะได้มีความเหนียวอยู่ พอมันเดือดได้สักพักแล้ว เราก็จะใส่ถั่วทอง ที่เรานึ่งไว้แล้ว เดือดแบบนี้เลยนะคะ เราจะใส่ถั่วทองลงไปเลย ถั่วก็จะยังเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ถ้าใส่ถั่วขณะที่ถั่วร้อนๆออกจากหม้อนึ่งใหม่ๆเนี่ย ถั่วมันจะแตกตัว เม็ดไม่สวยนะคะ คนให้เข้ากัน ใช้ได้แล้ว สำหรับเต้าส่วนของเรา โอเคนะคะ ปิดไฟเลย เรามาทำในส่วนของ กะทิราดหน้าเต้าส่วนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูนะคะ มีกะทิ หัวกะทิข้นๆเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า เกลือ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเนี่ย บางคนใส่แป้งมันหรือ แป้งเท้าลงไปมันจะเป็นยืดๆนะคะ แต่ใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันจะสวยทำให้กะทิดูข้นขึ้น เราก็จะแบ่งกะทิมาส่วนหนึ่งใส่ลงไปในแป้ง มันจะไม่ละลายง่ายเหมือนแป้งมันหรือแป้งเท้าเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะละลายยาก เพราะฉะนั้นเราต้องคนก่อน ตักกะทิลงมาในแป้ง ตักกะทิใส่ลงไป ใส่ให้แป้งละลายง่ายๆอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำกะทินะคะไปเคี่ยว ใส่กะทิลงไปในหม้อเลย ใส่เกลือลงไป ตั้งไฟค่ะ เราตั้งกะทิเราให้ร้อนนะคะ พอเริ่มมีควันออกไอออกเริ่มร้อน เดือดปุดๆ เราก็จะใช้ส่วนของน้ำแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงมาก็จะคนแป๊บเดียวแค่พอแป้งสุกมันก็จะสุกเร็วขึ้น อย่าลืมนะคะ ถ้าใช้กะทิสดเนี่ย ต้องคนตลอดเวลานะ ถ้าทิ้งให้เดือดนะมันจะเป็นลูกๆ เป็นริมๆ มันไม่สวย ไฟกลางค่อนทางอ่อนนะคะ โอเคแล้ว พอกะทิเราเริ่มเดือดปุดๆนะคะ เราก็รินแป้ง ที่เราละลายไว้ คนใส่เข้าไป รินแล้วก็คนคนคน หากใครใช้กะทิสดๆแล้วเสิร์ฟเลยนะคะ ไม่ต้องใส่แป้งก็ได้นะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย คนให้ละลาย แล้วก็เอากะทิสดๆนะคะ ขูดใหม่ๆ คั้นใหม่ๆค่ะ ราดแล้ว ทานเลยก็อร่อยดีนะคะ ในส่วนของเต้าส่วนนะคะ ใครจะเป็น ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปในเต้าส่วนก็ได้ ระหว่างที่กวนๆนะคะ ก็จะหอมอร่อยขึ้น ในสัดส่วนของน้ำก็อาจจะเป็นน้ำมะพร้าวเพิ่มขึ้น แทนที่เข้าไป ให้เดือดปุดๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 2-3 นาที ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ไม่งั้นมันไหม้ มันเดือด มันจะล้นหม้อ ถ้าหม้อไม่ใหญ่พอนะคะ พอแป้งสุกก็ใช้ได้แล้ว บางคนไม่รู้ว่าสุกขนาดไหนถึงสุก รอแต่ชิมๆก็ได้นะคะ มันไม่สาบ มันจะละมุนลิ้น สังเกตมือใหม่อะค่ะ ดูเท่าไหร่ก็ดูไม่ออกมันสุกแล้วรู้ได้ไงว่ามันสุก จริงๆแค่เดือดปุดๆเนี่ย สัก 2-3 นาทีก็ใช้ได้ละ แต่ก็ยังไม่มั่นใจก็ลองชิมดูได้ มาช้อนตักชิมดูนะคะ ให้เดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลย ตักเต้าส่วนนะคะ แล้วก็ ราดด้วยน้ำกะทิ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ